สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมริษาอยู่มิ่งเจริญ ครูโรงเรียนบ้านหนองปือน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มานำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประวัติการรับรางวัลหรือเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ดิฉันได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับภูมิภาค สาม รางวัลเหรียญทองทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ด้านบริหารจัดการ สี่ รางวัลชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริต ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันทุจริต ช่วงชั้นที่สอง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตระดับประเทศ ผลงานที่นำเสนอขอรับรางวัล ดิฉันเป็นหัวหน้างานวิชาการของโรงเรียน ได้รับผิดชอบให้ทำกิจกรรมโครงการต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา โครงการวิชาการต่างๆของโรงเรียน สอง กิจกรรมประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน และเยี่ยมบ้านนักเรียนในทุกภาคเรียน สาม โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สี่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ห้า โครงการห้องเรียนคุณภาพ หก การพัฒนากระบวนการเรียนรู้โดยใช้ พี แอล ซี ด้านที่สอง ด้านคุณภาพ ผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะ ดิฉันได้รับรางวัลครูต้นแบบ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กิจกรรมพัฒนาครูผู้สอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาส่งเสริมการอ่าน การเขียน เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวการประเมินของพิซซ่า วันนี้รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทน เพื่อขอรับรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทครูและคณาจารย์ ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ ด้วยดิฉันเป็นครูวิชาการ ปฏิบัติงานเผยแพร่สวัสดิการและสวัสดิภาพของบุคลากรในสังกัดของเรา รวมถึงในพื้นที่ต่างๆที่ขอคำแนะนำ ด้วยความตั้งใจในการปฏิบัติงานที่มีความประสงค์เผยแพร่ข่าวสารให้ได้ถึงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสกสค ที่ให้โอกาสครูได้มานำเสนอผลงานดีๆแบบนี้ ขอขอบคุณค่ะ